สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนไม่นายอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้นะครับจะมาอัปเดตในส่วนของรถที่อยู่ในโกดังที่เข้ามาใหม่และยังอยู่นะครับ ก็อย่างเช่นเจ้าตัวนี่แหละครับ อีซูซุนะครับ เป็นตัวยกสูง Highlander นะครับ ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้า ตัวนี้ยังมีอยู่ประมาณ สี่ คันให้เลือกนะครับ ใครสนใจก็ สอบถามมาใน คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ นี่คือเกียร์ออโต้ของเจ้าตัว Isuzu นะครับ นี่เป็นตัว Z นะครับ ก็คือเป็นตัวท็อปของเขานะครับ ภายในจะมืดนิดนึงนะครับ นี่ แคปเปิดได้อย่างนี้ครับ อันนี้คือในส่วนของเจ้าตัว Isuzu นะครับ แคป เกียร์ออโต้ที่ ก็มีเพื่อนๆหลายๆท่านนะถามหาอยู่ว่ามีรถ แคป เกียร์ออโต้บ้างไหมก็มี รุ่นนี้แหละครับ ก็คือเป็นตัว Isuzu Highlander นะครับ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะครับเพื่อนนะ มาจาก หน่วยงานแล้วก็ถูกส่งมาที่ เราเลยนะครับ นี่ฮะเป็นรุ่น แซด ดี ดี ไอ นะ ก็ใครสนใจก็ทักมาในส่วนของ Isuzu Gear Auto นะครับแคปนะครับ อ่ะต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัว Toyota Hilux Revo สี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้ไม่แสนห้านะเพื่อนนะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มีแคลิบอยด้วยนะครับ คันนี้กทสี่เก้าสี่ศูนย์ นะครับ รถสวยๆ มีไม่เยอะแล้วเพื่อนๆ เพราะตอนนี้ แม้กระทั่งเราเอง แม้กระทั่งลานประมูลก็มาเอากันไปเยอะแล้วนี่ฮะ ไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลที่ใช้ไปนะ นี่ครับ แบบนี้เลย คันนี้เป็นปี สิบเจ็ดนั่นเพื่อนนะ ภายในเบาะจะไม่เหมือนปี สิบแปด ปี สิบแปด จะเป็นสีดำล้วนนะครับ ส่วนปี สิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลนะ แต่ว่าวัสดุเหมือนกัน อ่ะ ในส่วนของ Isuzu Spark ตอนเดียวนะครับ พร้อม Carry Boy นะครับ ถ้าเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน นั่นเพื่อนนะ แต่ถ้า ไฮไลท์เนี่ยเรามีรุ่นที่เป็นรุ่นตอนนี้ อยู่ในส่วนของการปรับสภาพมาแล้วนะครับ อย่างนี้ปี สิบหกนี่ครับเพื่อนๆ ราคาดีมากๆนะครับ ราคาถ้าเป็นปี สิบหก นั้นเพื่อนนะ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power เหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับ ส่วนบานสไลด์นะครับ ส่วนรถบานสไลด์ สองคันนี้ขายนะ ขายนั่นเพื่อนนะ ราคาก็ถ้าเป็นปี สิบแปด นะครับ ก็ขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นปี สิบเจ็ด ลงมา สิบหก ก็ขายอยู่ที่ สองแสน ปลายๆนะ ใครสนใจก็ ทักมาเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของรถตู้นะครับ คอมมิวเตอร์ คอมมิวเตอร์ราคาปรับลงเยอะเลยนะครับ ใครหาอยู่ทักมาได้นะครับ ก็คือราคาจาก แปดแสน กว่า แปดสองเก้า นะ เหลืออยู่แค่ ตอนนี้เหลือ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท หรือ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วแต่เลขไมล์นะเพื่อนนะ ส่วนเจ้าตัว Honda Accord นะครับ ตัวนี้จะเป็นโฉมปี สิบแปด นะ เป็นตัวไฮบริดนะเพื่อน มีอยู่ประมาณเท่าที่เห็นเนี่ย สีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ จะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า คัน ก็ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ เป็นไฮบริดนะเพื่อนนะ ไฮบริด ไฮบริด ราคา เจ็ดแสน ปลายๆครับ ไม่แพง ส่วนเจ้า Xpander ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ลดเข้ามาเรื่อยๆนะ อันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เข้ามาอยู่เป็นเรื่อยๆนะครับ ไม่เยอะแต่ว่ามาอยู่เรื่อยๆ ส่วนเจ้าตัว Toyota Vios ตัวนี้ หนึ่งจุดห้าสี่สี่ หนึ่งร้อยแปด แรงม้านะ ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าเลขไมล์ไม่ถึง หนึ่งแสน ก็จะขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ส่วน Camry สองจุดศูนย์ จี นะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะ สองพันยี่สิบ ขายอยู่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ก็มีอยู่ หนึ่ง คัน สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็มาเลือกซื้อกันได้เลย ในส่วนของนี่ฮะโฉมปี สิบหก ที่ไปปรับสภาพมานี้ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครหาอยู่ก็ทักเข้ามานั่นเพื่อนนะ เพราะรถมันจะหมดแล้วนะครับ จากที่ผมแจ้งไปคือมันมีอยู่แค่ สิบเจ็ด คัน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณน่าจะ เจ็ด หรือ แปด คันนี่แหละครับ สุดท้ายแล้ว ส่วน สี่คูณสี่ นะครับ เป็นตัว เอ่อ G นะครับ สี่คูณสี่ แคป ก็ ห้าแสน กว่าบาทก็ยังมีอยู่นะ เข้ามา เนี่ยอย่างนี้เข้ามา สอง คันเพื่อนเนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คือในส่วนของรถที่เพิ่งเข้ามาวันสองวันนี้นะเพื่อนนะ เนี่ยอย่างคันนี้เพื่อนที่ปรับสภาพมาเนี่ย คันนี้นะ เนี่ยราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ปรับสภาพสีอย่างนี้มาแล้วสวยแบบนี้เลยเพื่อนเพื่อนเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ชอบแคลรี่บอยก็ไปถอดขายได้นะครับ ราคานี้เราขายแล้วไม่มีแวตนะครับ ซื้อสดจ่ายสดเท่านั้นเลย แล้วก็มีค่าโอนกรรมสิทธิ์แค่ต่างหาก สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง อันนี้ก็อีกคันหนึ่งสำหรับเจ้าตัว Honda Accord โฉมปี สิบแปด นะครับ เป็นไฮบริด ก็ซื้อกันได้ นี่ฮะ ตอนเดียวนี่คือราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาททั้งนั้นเลยเนี่ยสองคันเนี่ย แบบนี้เลยเพื่อนไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้เก็บงานนะ เดี๋ยวต้องไปเก็บงานก็คือเคลือบสีให้อีกรอบนึง เอาเบาะไปฟอกให้อีก เอาตัวรถไปทำชงรถให้อีกนะครับ ก็จะสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการวันนี้สำรวจสต็อกนะครับ อัปเดตล่าสุดนี่ฮะ อย่างคันนี้เพิ่งเข้ามา ราคา เจ็ดแสน นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ตามได้เลย วันนี้อัปเดตสต็อกประมาณเท่านี้สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ